สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะก็อยู่กันที่นะคะหนูนาสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะคะวันนี้นะหนูนาก็มีรถ 7 ที่นั่งนะคะขนาดกลางนะอีก 1 คันมานำเสนอนะคะตัวนี้นะคะเป็น Toyota Veloz 1.5 Premium นะคะปี 2022 นะคะราคาห่างหายนะคะจากป้ายแดงไปเกือบ 200,000 บาทนะคะสำหรับ Toyota Veloz คันนี้นะเป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ที่น่าใช้พอสมควรเลยนะคะสำหรับใครนะที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะคะอเนกประสงค์ขนาดกลางอยู่นะคันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆนะสำหรับ Toyota Veloz นะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าเจ้า Veloz คันนี้นะคะมีข้อมูลนะคะหรือแหล่งกำเนิดของเขามาจากไหน คันนี้นะคะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะอเนกประสงค์เอกลักษณ์และปรัชญาของโตโยต้านั้นก็คือทำให้รถมีความน่าเชื่อถือและทนทานมากขึ้น ด้วยพื้นฐานนะคะด้านวิศวกรรม วัสดุที่มีคุณภาพ การผลิตเครื่องยนต์รวมถึงบล็อกเหล็กหล่อที่แข็งแกร่งอลูมิเนียมอลลอยที่ทนทาน และส่วนประกอบเหล็กคุณภาพสูงในชิ้นส่วนที่ต้องรับแรงดันมหาศาล งานวิศวกรรมที่มีความแม่นยำหมายความว่านะคะเครื่องยนต์แต่ละตัวของเขาเนี่ยได้รับการออกแบบและผลิตด้วยความเอาใจใส่นะคะและ ใส่ใจรายละเอียดทุกส่วนทุกชิ้นนะทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นมีอายุการใช้งานได้ยืนยาวนะคะอันนี้ก็เป็นอัตลักษณ์นะหรือปรัชญานะคะของโตโยต้านะคะไม่ว่าเขาจะออกรุ่นไหนมาก็ตาม และที่สำคัญรถโตโยต้านี่ก็เป็นรถแบรนด์หลักนะคะของเมืองไทยก็ว่าได้นะคะเป็นรถแบรนด์หลักเลยนะคะซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกเนาะและที่สำคัญนะคะการมาถึงของมินิ MPV นะคะ Toyota Veloz เวอร์ชันประกอบที่อินโดนีเซียเพราะจุดเด่นเรื่องพื้นที่ใช้สอยที่พอเพียงนะคะของห้องโดยสารแบบ 7 ที่นั่ง เบาะแถว 3 ของเวรอสใช้งานได้จริง แต่เบาะแถว 3 มีพื้นที่ไม่มากเหมาะสำหรับเด็กนั่งมากกว่า เบาะแถว 3 เป็นยังไงนะคะโตโยต้าเวรอสอย่างที่หนูนาบอกเนาะเป็นรถ 7 ที่นั่งขนาดกลางอ่ะอันนี้ก็คือเบาะแถว 1 นะคะ แถว 2 และก็แถว 3 ตัวนี้ก็คือพับอยู่นะคะเบาะแถว3นะคะพื้นที่ไม่มากนะเหมาะให้สำหรับเด็กนั่งซะมากกว่านะการขับขี่นะในย่านความเร็วสูงก็ให้ความมั่นใจได้ดีกว่ารุ่น Avanza โดยเฉพาะการทรงตัวในการเข้าโค้งนะคะและ Toyota Veloz คันนี้นะคะมาในเครื่อง 1.5 ลิตร 1.5 ลิตรนะคะของ Veloz มีกำลังไม่มากนะแต่พอจะเอาตัวรอดบนพื้นถนนที่เป็นเนินสูงชันนะคะเครื่องยนต์ของเขานะมาเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.5 สำหรับ Toyota Veloz คันนี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะแถวเรียง 4 สูบด้วยความจุ 1.5 ลิตร ยังประหยัดเชื้อเพลิงใช้ได้แม้ไม่มีระบบไฮบริดนะคะคอยช่วยเหลือ หน้าตาของ Toyota Veloz คันนี้นะหนูนะบอกได้เลยว่าดูเข้าที่ดีเหมือนกันนะ แม้กระจังหน้าจะใหญ่โตกินพื้นที่ส่วนหน้าของรถเกือบทั้งหมดใหญ่ ๆ แบบนี้มีใครชอบไหมเอ่ยนะคะ แต่การออกแบบนะคะรายละเอียดลวดลายนะคะในชุดกระจังหน้าพลาสติกโครเมียม ที่ส่วนบนเชื่อมโยงกับแนวของไฟหน้าทำให้ใบหน้าของ Veloz ดูลงตัวใช้ได้เลยนะคะระบบไฟส่องสว่างนะคะติดตั้งด้วยระบบ LED Daytime Running Light มาพร้อมฟังก์ชัน ยกหรือลดไฟสูงแบบอัตโนมัติเมื่อลองใช้งานนะคะตอนกลางคืน บนถนนที่ไม่มีไฟระบบอัตโนมัติของ Veloz ก็มีความสว่างที่ใช้ได้ทำให้มองเห็นบนถนนที่มืดมิดได้ดีนะคะการมองเห็นที่ดีตอนกลางคืนยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้ด้วยนะคะไฟหน้าของเขานะคะมาพร้อมกับมุมของกันชนหน้ามีไฟตัดหมอกแบบ LED ไฟหน้า LED นะคะวัสดุตกแต่งด้วยไฟตัดหมอก วัสดุด้านหน้านะคะข้างประตู วัสดุตกแต่งด้วยสปอยเลอร์หลังนะคะและที่สำคัญนะล้ออลลอยนะคะปัดเงาสี two-tone นี่สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ ยางเขาก็จะมาด้วยขอบล้อนะคะขอบ 17 นั่นเอง ล้ออลลอยนะคะขนาดขอบ 17 ปัดเงา two-tone นะคะเพิ่มความนุ่มนวลและไม่มีเสียงรบกวน รองรับการใช้งานได้ควบคุมเกือบจะทุก สภาพถนนนะล้อที่มีขนาดไม่ใหญ่มากจนเกินไป ไม่กินกำลังเครื่องยนต์และรองรับเชื้อเพลิงถึง E20 นะคะสำหรับคันนี้เนาะความจุถังเชื้อเพลิง 43 ลิตรนะน้ำมันเต็มถังนะวิ่งได้อยู่ประมาณ 400-500 กิโลเลย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสามารถบรรจุน้ำมันได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ Toyota Veloz คันนี้นะคะมีขนาดความยาวนะ 4,475 มิลลิเมตรนะคะความกว้าง 1,750 มิลลิเมตรความสูงนะคะ1,700 มิลลิเมตรนะคะความสูงนี่เองนะที่ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งนะคะสำหรับนะคะภายนอกกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะว่าเขาจะมีอะไรกันมาบ้างเนาะนะคะกระจกมองข้างนะคะสวยๆแบบนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวนะ นี่เลยนะคะก็เป็นหน้าตาของ Toyota Veloz ภายในของเขานะคะ ตัวนี้นะคะออกแบบการจัดวางที่นั่งปรับพับอย่างยืดหยุ่นนะคะมือจับที่เปิดประตูขนาดกำลังดี หน้าปัดม่านวัดความเร็วปรับการแสดงผลได้แบบ 4 รูปแบบ หน้าปัดม่านวัดความเร็วปรับการแสดงผลได้แบบ 4 รูปแบบนะคะ เครื่องเสียงพร้อมลำโพง 6 ตำแหน่งเลยนะคะสำหรับ Toyota Veloz คันนี้นะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะขนาด 9 นิ้วรองรับการปรับตั้งการเชื่อมต่อต่างๆนะที่มีสายชาร์จแบบที่มีชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless ช่องเสียบ USB มาให้ถึง 4 จุดนี่เลยนะคะ ที่ชาร์จ wireless นะคะ สามารถ ถอดเคสนะคะแล้วก็วางโทรศัพท์ก็สามารถชาร์จแบตโดยที่ไม่ต้องเสียบสายได้เลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction นะสวยๆแบบนี้นะคะหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะคะ FM นะคะ Bluetooth USB iPod นะคะ Apple CarPlay Auto นะคะได้เลยนะสำหรับคันนี้นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะขับสบายนะคะ และที่สำคัญนะคันนี้หนูนาชอบมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งหัดขับรถใหม่นะคะ หรือนะคะมีปัญหาในส่วนของเรื่องแบบจอดในที่แคบนะหนูนาบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าเขา ให้กล้อง 360 องศาเลยจ้านะคะนั่นคือกล้องรอบคันนั่นเอง และที่สำคัญกล้องเขาค่อนข้างที่จะชัดพอสมควรเลยนะคะ เวลาที่เราถอยนะคะ หรือเราต้องจอดในที่แคบหนูนะบอกได้เลยว่า การมีกล้อง 360 องศาติดรถไว้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะถือว่าปลอดภัยนะหายห่วงนะไม่ต้องแบบมีคนคอยที่จะแบบเอ้ยไปโบกด้านหลังให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะก็สามารถขับคนเดียวได้สบายๆนะคะจอดในที่ช่องแคบนะคะก็หายห่วงนะคะและที่สำคัญเบาะเขามาแบบเบาะหนังนะคะแกมเบาะผ้านะคะ แกมเบาะผ้าเพราะอะไรนะคะเบาะผ้าให้ความนุ่มสบายนะคะก็จะได้แบบเฮ้ยนั่งสบายนะนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะสำหรับใครที่แบบมีลูกเล็กเด็กแดงนะหนูนะบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ นี่ สวยงามมากๆนะคะสำหรับ Toyota v e r o s คันนี้นะคะเป็นรถท้ายตัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะเปิดภายในให้ดู นี่นะคะเบาะแถวตอนที่3นะคะสามารถปรับเรียบ ได้เลยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าจะเก็บสัมภาระลูกค้าสามารถพับเบาะปรับได้เลยนะคะ หรือนะคะใครมีลูกนะคะ ก็สามารถวางที่นอน topper แล้วก็ให้น้องนอนได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะรถ7ที่นั่งขนาดกลางอเนกประสงค์นี่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคันนี้นะคะออกใหม่ป้ายแดงนะคะออกใหม่ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะคะออกใหม่ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาท แต่อย่างที่บอกนะสำหรับใครที่สนใจนะมาหาหนูนาได้เลยนะที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้เนี่ยคะถูกกว่าป้ายแดงไปเลย 200,000 บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับ Toyota v e r o s นะคะปี 2022 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 17,000 กว่าโลค่ะลูกค้านะคะออกรถเพียงแค่ 10 บาทจบ เหลือเพียงแค่ 600,000 กว่าบาท ค่างวดอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ ตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันได ไม่มีเป็นดอกเบี้ยบอลลูนนะคะหนูนะบอกได้เลยนะว่าคันนี้นะคะเหมาะมากนะคะเหมาะใช้งานสะดวกสบายและที่สำคัญนะชอบที่สุดเลยก็คือกล้องนะคะแบบรอบคันนะคะก็คือกล้องแบบ 360 องศานั่นเองนะคะสำหรับ Toyota v e r o s คันนี้นะคะ ผ่อนหมื่นต้นๆนะ รับประกันนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไมล์นะคะแล้วก็รับประกันจุกๆไปเลย 3 ปี 30,000 โลนะคะออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนะออกง่ายได้จริงออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับใครนะที่สนใจ Toyota v e r o s คันนี้นะคะก็สามารถติดต่อหนูนาได้ที่ 0877704246 หรือโทรหาหนูนาได้เลยนะคะ 0629070066 นะคะหรือสามารถ add ไลน์ at บ้านเขียวเราได้เลยนะคะ at 1 3 ตัวแล้วก็ A 1 ตัวจ้าวันนี้นะหนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็เอา Toyota v e r o s มาให้ชมประมาณนี้ใครอยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะใครอยากดูเงื่อนไขตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถทักหาหนูนาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ